ลุกขึ้นสาละวันลุกขึ้น ลุกขึ้นสาละวันลุกขึ้น ลุกขึ้นก่อนสาละวันเอ้ย
สวัสดีเด้อพี่น้องสวัสดีภาษาไทยสบายดีภาษาลาวมื้อนี้ข่อยอยู่ ถนนเจริญกรุง ตรงข้ามก็เป็นสถานี เอ็ม อาร์ ที สามยอดพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศกรุงเทพตอนค่ำๆนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ถนนราชินี สำนักงานที่ดินกรุงเทพมหานคร ถนนราชินี คลองรอบกรุง เพิ่นกำลังสิ ปรับปรุงขึ้นมาใหม่กทมเพิ่นเนาะพี่น้อง ภาพบรรยากาศกลางคืนเด้อพี่น้อง อาจสิคุมุมคุมุมแน่เนาะ แต่อีกบ่ดนเพิ่นก็คือสิได้มีการจัดระเบียบใหม่ ให้ให้เบิ่งภาพบรรยากาศตอนกลางคืนพี่น้อง เป็นสถานที่ที่ข่อยคุ้นเคยแฮง ตั้งแต่น้อง เข้าโรงเรียนอยู่ราชินีเนาะพี่น้องเนาะตั้งแต่อนุบาล จนตอนนี้ กะ สิเรียนจบหมอแล้วพี่น้องเอ้ยข่อยกลับมาทุกแลงเลย มาอันหับ ทำอิฐกะบ่บ่หานดอกพี่น้อง ด้วยความที่ว่าสิมาแนวใดเจ้านายก็มาส่ง แต่ไปไปมามาบัดนี้ย่างเอาบัดนี้พี่น้องย่างมาทุกๆแลงเลย สามโมงครึ่งเริ่มแล้ว เตรียมโตย่างมาลัดใส่บ้านหมอมาเนาะพี่น้องบ้านหมอก็คือหม่องที่เพิ่นขายเครื่องเสียงหลายๆพี่น้อง ไปย่างมาถนนราชินีแหละก็ลัดมาเรื่อยๆเรื่อยๆก็ม่วนไปอีกพี่น้องเป็นสถานที่ที่ข่อย คุ้นเคยแล้วก็ผูกพันแต่ว่าก็บ่ได้มาโดนแหละตั้งแต่น้อง ออกจากโรงเรียนราชินีไป ก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศก่อนที่เพิ่นสิรื้อ ปรับปรุงขึ้นมาใหม่กทมเพิ่นเนาะ คันนั่งสายแปดมากะลง ใต้สะพานพุทธแต่คันย่างมาทางนี้กะ ย่างมาเรื่อยๆพี่น้อง เป็นภาพที่คุ้นตาของพี่น้องชาวอันปากคลองตลาดที่เพิ่นมีการ วิถีชีวิตที่เพิ่นมีขายดอกไม้เป็นแหล่งใหญ่อีกแหล่งหนึ่งในปากคลองตลาดเนาะพี่น้องเนาะ เป็นเป็นความที่คุ้นชินของข่อยที่เคยเห็นเป็นภาพปกติที่เคยมาสัมผัสเคยมาหูเคยมาเห็น มันก็เลยเป็นการลึงเลยบัดนี้พี่น้อง อีกบ่ดนทางกทมเพิ่นก็สิมีการรื้อคลองขึ้นมาปรับปรุงใหม่เบิดเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็น น่าสิเป็นสิ่งที่ดีนะข้อยว่า เห็นเพิ่นเว้าว่าจนสิแนมเห็นฮอดโตปลาพู้น อ่า ขั้นตอนที่เพิ่นสิปรับปรุงก็ยังเพิ่นกำลังสิเริ่มก่อสร้าง
คนในกทมเขตนี้เนาะพี่น้องหลายคนกะสมัยแต่กี้เมื่อสิบห้าปีหาซาวปีแต่กี้เนาะย้อนไปกะหลายคนกะสิได้ขี่รถผ่านหรือได้ไปหามาแวะแถวนั้นก็สิเห็นเนาะพี่น้องว่าคลองคูเมืองหลายคนก็เอิ้นว่าคลองหลอด ภาพที่เห็นในแต่กี้ก็สิมีสภาพแบบเสื่อมโทรมมีน้ำเน่าเนาะตลอดแนวคลองหลอด มีทั้งคนอาบน้ำล้างจาน ขับถ่ายสิ่งปฏิกูลหรืออิหยังลงในหั้นเนาะพี่น้องเนาะจนมาฮอดณปัจจุบันทางผู้ว่ากทมเพิ่นก็เลยสิได้มีการปรับปรุงขึ้นมาใหม่เบิดพี่น้อง
ตรงข้ามก็เป็นสถานีตำรวจนครบาลพระราชวัง ซื่อไปเยื้องๆก็เป็นโรงเรียนราชินี ที่ข้อยคุ้นชินแรง ลึงหลายพี่น้อง ภาพวิถีชีวิตของเพิ่น ทุ่มกว่าๆตอนนี้พี่น้อง พ่อค้าชาวขาย เพิ่นก็ออกมา วิถีชีวิตข้อยว่ามัน มันน่าค้นหามากกว่าเดะพี่น้อง ได้เห็นในสิ่งที่แบบ
เฮ็ดให้เรากล้า เฮ็ดให้เราหาญขึ้นเนาะพี่น้อง จากที่คนคนหนึ่งบ่มีความมั่นใจให้ตัวเอง ไปไสก็มีแต่ความอาย มีแต่ความบ่กล้าบ่หาญ คันเราบ่ย่างออกมาเราก็บ่รู้ว่าวิถีแบบนี้มันก็มีให้เราเห็นให้เรารู้ มันก็แตกต่างจากที่กินข้าวกับบายเกลือ มันก็มีรสชาติทุกทุกรสชาติเนาะ ชีวิตคนเรา
พี่น้อง อันนี้หมาก บ้านข้อยเอิ้นหมากไข่ หมากไข่พี่น้อง แต่ แต่ภาษา ภาษาไทยจักสิเอิ้นว่าอิหยัง หมากไข่นวลมันสิเป็นแดงแดงพี่น้อง แซ่บเด้อ กินกับข้าวเหนียว ข้อยมักมัก บ่ายข้าวเหนียวกิน แต่บ่รู้ว่าภาษาไทยเพิ่นเอิ้นอิหยัง อันนี้ข้อยบ่รู้อีหลีพี่น้อง ข้อยรู้แต่บ้านข้อยเอิ้นหมากไข่ บอกข้อยแหน่เด้อผู้ใดรู้น่ะ อีหลี กล้วยอันนี้ก็มีพี่น้อง กล้วยแหล่
อันนี้หั้นนะพี่น้องเพิ่นเอิ้นหมากอิหยัง บ่ ข้อยเห็นนี่ เพิ่นเอิ้นหมากอิหยัง อันนี้ข้อยบ่รู้อีหลีเด้อ แต่บ้านข้อยเอิ้นหมากไข่พี่น้อง อยู่ทางลาวใต้สิหลายต้น ต้นหมากไข่นี่ ต้นอันนี้นี่ อยู่ทางลาวใต้หลาย บัดมันสุกมันสิเป็นนวลแบบเหลืองเหลืองมันมัน หวานหวานแต่บ่หวานแรง แล้วก็เอามาบ่ายข้าว บ่ายข้าวเหนียวแซ่บแซ่บพี่น้อง เออ หมากอิหยังน่ะ งาม แต่มันบ่ทันได้สุก อันนี้มันยังแข็งอยู่ ถามได้บ่ หมากอิหยังข้อยก็บ่รู้ <laughs> บรรยากาศกลางคืนตอนทุ่มครึ่งเด้อพี่น้อง ปากคลองตลาดบ่ได้มีแต่ดอกไม้เด้อ มีแนวผลไม้ก็มี ผู้คนเพิ่นก็เริ่มแจกแจงแล้วเนาะพี่น้อง ขนมไข่
แต่ฝนกำลังตกนะเขาบอกว่าเออเออที่บ้านก็หยุดแล้ว นู่นกว่าจะไปเอาแปดโมงกว่าน้ำแข็งละลายหมด
อืม พี่น้อง ข้างในแฮ่งคัก ข้อยเคยพาเข้ามาแล้วเด้อเทื่อหนึ่งน่ะ แต่บ่เข้าไปดอก สองฟากฝั่งข้างทางวิถีของชาว อั่น ปากคลองตลาดพี่น้องเบิ่งแหน่ เพิ่นก็เริ่มเฮ็ดงานกันแล้ว
อ้าวขายนะจ๊ะ
อืม
แล้วรู้ได้ไง
อืม งามอีหลี
ก็ขายจ้า ปลาตากส้ม
อ้า งามอีหลีพี่น้อง คันย่างสุดซอยนี่ครึ่งชั่วโมงก็บ่สุด เอ้ย คันย่างเบิดถนนนี่ หว่างกี้มีน้องที่ห้อยดอกไม้อะ บ๊ายบายกล้องข้อยนำ <laughs> ข้อยเข้าใจว่าบ่ให้ข้อยถ่ายบ่ ผัดบ่แม่น เพิ่นแบบทักทายกล้องพี่น้อง น่ารักอีหลี
มันก็เป็นวิถีที่ข้อยคุ้นเคยนั่นแหละพี่น้อง ไปพอมาสัมผัสอีหลีมันมันมันงามเด้พี่น้อง มันงามแล้วมันเป็นแหล่งใหญ่ที่สุดในในกทมเลยแหละข้อยว่าได้ สองฝากฝั่งพี่น้อง งามคัก ตับ นี่พี่น้องคนละเบื้อง คนละเบื้องกับกับฝั่งนี่เด้อยาวเบิดเลย ตั้งแต่อัน เส้นทางลงมาจากสะพานพุทธแล้วก็ยาวไปฮอดโรงเรียนราชินีเลยพี่น้อง ตรงนี้ วิถีเพิ่นแบบ เห็นแล้วก็อยากเผยแพร่ว่า น้องเบิ่งเด้อฝั่งนั้น เบื้องนั้น ยาวเลยแหละ ดอกกุหลาบพี่น้อง งาม งามอะ ข้อยก็บ่รู้ว่าสิเว้าแนวใด
ขอบใจความกล้าหาญของตัวเองในมื้อนี้ ก่อนหน้านี้อาจสิบ่กล้าหาญ
จักดอกอิหยังต่อดอกอิหยังเนาะ
ในหลายหลายสิ่งหลายหลายอย่างที่เราคิดว่ามันเป็นไปบ่ได้ เรามีแต่ความอาย มีแต่ความบ่หาญ แต่พอเราได้ออกมาเราก็ได้รู้ได้เห็น เฮ็ดให้เราหาญขึ้นไปหลายกว่าเก่า จากที่เคยอยู่แต่ในบ้านคิดแต่ว่าหม้องนั้นก็คือมีความสุขที่สุด แต่พอเราได้ออกมาแล้วเรารู้สึกได้ปลดปล่อยอีกอารมณ์หนึ่ง ในสิ่งที่เราได้รู้ได้เห็น ณ ที่แห่งนี้เด้อ ขอขอบใจทุกฮอยเกิบของตนเอง คันเราบ่คาดหวังเราก็สิบ่ผิดหวัง